สวัสดีครับ Eating Trip กินเที่ยว จะพาไปชมกิจกรรมหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ จัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ ควายไทยไปควายโลก โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ฟาร์มของคุณประสิทธิ์ ลาภนูนนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บ้านหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เรียกว่าควายไทยไปควายโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ แอดมินได้รับทราบจากคุณประสิทธิ์นะครับ บอกว่าความฝันและความพยายามของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อสิทธิ์นะครับ เริ่มต้นจากพยายามเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของชาวบ้านที่จะเปลี่ยนนาข้าวให้เป็นนาควายนะครับ ซึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณสิทธิ์ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนสนิทนะครับ คือคือคุณโชคอนันต์นะครับ ที่อยู่ที่อุดรธานีนะครับ ที่สามารถดึงนักลงทุนชาวต่างชาติได้ถึงห้าชาติด้วยกัน มาลงทุนซื้อควายนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจะส่งควายออกได้ยังไง ในเมื่อติดข้อกฎหมาย ซึ่งคุณโชคก็ได้อธิบายว่าการนำควายไทยไปควายโลกก็คือการนำเม็ดเงินจากชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนซื้อควายในประเทศไทย และไม่จำเป็นต้องส่งออก นี่คือนิยามหนึ่งของความหมายของควายไทยไปควายโลกนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ มีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ คน ประตูเปิดให้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้านะครับ มีผู้เข้าร่วมเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด และมีผู้นำชุมชนในท้องถิ่นมาร่วมงาน ได้แก่ท่านนายอำเภอ ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านอบต.และก็พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่มาร่วมพร้อมใจกัน ร่วมเป็นพยานในการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆนะครับ ครั้งนี้คุณประสิทธิ์และทีมงานได้มอบทุนการศึกษาจำนวน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทางคุณประสิทธิ์ผู้จัดงานได้กล่าวฝากคำขอบคุณมาจากเบื้องลึกของหัวใจให้แก่พี่บุญทรงยิ่งใหญ่และน้องแฟ้มสมัชชายิ่งใหญ่ โดยพาเจ้าภูเขาไฟ มาให้พี่น้องในงานได้ชมความยิ่งใหญ่ของเจ้าภูเขาไฟกันนะครับ ลำดับต่อมาอยากฝากขอบคุณคุณเต๋ารุ่งโรจน์นวกุล และคุณแพรเจ้าของอัศวินยักษ์ใหญ่แห่งอุทัยธานีที่เดินทางมาจากอุทัยพร้อมมอบทุนการศึกษาให้เด็กแจกเสื้อน้ำเชื้อ แก้วมงคลควายเผือก ลูกชายแก้วฟ้าที่ให้ลูกเผือกทุกตัว สามสิบเจ็ด ตัว และให้แม่พันธุ์ควายงาม คือแม่ของขวัญ ที่ท้องอัศวินสี่เดือน มาประจำการที่ฟาร์ม ควายไทยไปควายโลก เพื่อให้พี่น้องได้ชมผลงานของอัศวินในปีหน้านะครับ ลำดับต่อมาขอขอบคุณพี่โอและทีมงานบักฮุงเฮิม เจ้าของเมืองไทย ลูกชายของภูเขาไฟกับแม่คำแก้วที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า มาโชว์ตัวให้พี่น้องได้ชม ขอขอบพระคุณมาอีกครั้งด้วยนะครับ ลำดับต่อมานะครับ คือพี่จิ๊บ เจ้าของกระทิงเพชร ลูกชายกระทิงผู้ที่เดินมาจากเดินทางมาจากสุรินทร์เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะกระดูกแข้งขากระทิงเพชรมาเต็มครับ รอชมควายใหญ่แห่งเมืองสุรินทร์ได้เลยครับ นอกจากนี้พี่จิ๊บยังมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆอีกด้วยขอบคุณอีกครั้งครับพี่จิ๊บ อยากขอบคุณ อีกครั้งกับ คุณดีรังสิตสายวรและคุณอ้อมมณพรสายวรพี่สาวที่อยู่ไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ ที่กรุณาให้ ควายยักษ์ของอำนาจเจริญที่มีสายเลือดอุทัยมาโชว์ตัวที่งานพร้อมมอบทุนการศึกษาให้เด็กด้วยคอกนี้เบอร์หนึ่งของอำนาจเจริญครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องชายใจดีนะครับน้องนัทณัฐวุฒิวงกลมที่ เอาเสื้อโปโลคุณภาพดีมาเกือบหนึ่งร้อยตัวเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับคุณนัททำธุรกิจเสื้อผ้ามามากกว่า สิบห้า ปีและเคยทำงานด้านนี้ที่ฝรั่งเศสด้วยตอนนี้ก็เริ่มต้นเลี้ยงควายเราจะจับมือกันเดินร่วมพัฒนาสายพันธุ์ควายไปด้วยกันนะครับคุณนัทขอบคุณมากครับ และที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้ นั่นก็คือคุณจรนะครับ เป็นนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับ ที่อุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาร่วมลงทุนที่ฟาร์มของคุณสิทธิ์นะครับ พร้อมทำสัญญาลงทุนอีก สิบ ล้านในอนาคตนะครับ คาดว่าธุรกิจควายไทยของเราน่าจะไปได้ดีนะครับ เราจะได้ร่วมมือกับนักลงทุนต่างชาติอีกมากมายนะครับ ไว้ใจสิทธิ์ได้เลยนะครับ และที่จะไม่ลืมก็คือคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ทุกคนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เกษตรกรคนเก่ง และก็เหล่าทีมงานที่ทำการต้อนรับที่ช่วยจัดงานนะครับ ว่าจะเป็นช่างแม่ครัว และก็คนที่มาช่วยการจราจรทุกคนในชุมชนนะครับ ต่างช่วยกันให้งานนี้สำเร็จไปด้วย คุณประสิทธิ์ก็ฝากกราบขอบพระคุณมาด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากฟาร์ม ชื่อว่าควายไทยไปควายโลกฟาร์มนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ใครที่จะมาเป็น partner ช่วยกันดูแลไปด้วยกัน มาติดต่อประสานงานเรียนรู้ขอความรู้ไปด้วยกันได้นะครับ ทีมศึกษาดูงานก็มาปรึกษาคุณสิทธิ์ได้นะครับฟาร์มควายไทยไปควายโลก คุณประสิทธิ์ ลาภะนูน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง แปด สอง ห้า สอง หนึ่ง ติดต่อได้ที่คุณประสิทธิ์เลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับข่าวดีๆที่ช่อง Eating Trip กินเที่ยวนำมาให้ชมกันนะครับชอบกดไลค์ กดเลิฟ กดติดตามนะครับ ใครมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไร ส่งข่าวมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ